สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกพุดแตงอนนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะ นี่นะคะ นะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ สีหวานๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะ จำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบเซนติเมตรค่ะ จำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มจากเส้นยาวนะคะ หกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ นี่นะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ นี่ เอาเส้นยาวนะคะ ไว้อยู่ด้านบนนะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งนะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ นี่นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงลงมา เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะ แล้วสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นะคะ เราก็จะเหลือสี่ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนนี้ไว้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้นะ เส้นล่างสุดนะคะ ทิ้งลง นี่ค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งนี่ค่ะ เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สาม นะคะ นี่นะ รวบเข้ามาให้กระชับค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับค่ะ นะคะ เอาจับขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ จับพาดข้ามสี่เส้นไปค่ะ นี่ค่ะ จับพาดข้ามสี่เส้น พาดข้ามสี่เส้นไปนะคะ พาดข้ามสี่เส้นไป นี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะเอาเส้นนี้นะจับมาค่ะจับพาดมาแบบนี้ค่ะเราจะมาสอดในรูนี้เนี่ยสอดคล้องเส้นนี้ค่ะนี่ค่ะ สอดคล้องเข้ามาในเส้นนี้นะคะ เส้นถัดมานะจับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สองมาแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาจับพาดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะจับพาดมานะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะได้แบบนี้นะเราก็จับตะแคงแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นค่ะ ดึงไล่มาทีละเส้นนะคะดึงไล่มาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะจะใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วเราก็สอดค่ะสอดลอดสามเส้นไปค่ะแบบนี้ นะสอดลอดสามเส้นไปนะคะ สอดลอดสามเส้นไป สอดลอดไปแบบนี้ค่ะทุกเส้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วแบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะพับตัดมุมนะคะไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ พับตัดมุมด้วยนะคะ นี่นะแล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สอดเข้าไป ในรูนี้ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ พับมาด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะพลิกกลับมาด้านนี้นะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะนี่ค่ะ สอดลอดสามเส้นไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ต่อมานะเราจะเอาริบบิ้นนะคะความยาวสี่สิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นนะคะ สอดเข้ามา นี่ เหลือไว้นิดนึงนะคะเราจะเหลือปลายไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะสอดกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ เราก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะพับมาด้านหลังค่ะพับตัดมุมนะคะอีกครั้งหนึ่งนะแบบนี้ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง ก็สอดเข้าไปในเส้นนี้นะคะสอดคล้องเข้าไปในเส้นสีขาวนี่ค่ะ นี่ค่ะ สอดคล้องเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะดึงมาแบบนี้ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป นะคะ เราก็จะได้ชั้นนี้แบบนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดนะคะ สอดไปบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นะ กดไว้ด้วยนะคะเผื่อเดี๋ยวมันริบบิ้นเวลาเราดึงไปมันจะหลุดไปด้วยนะคะ เราต้องกดปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะ ปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี้นะ นี่นะคะ ดันมันไว้ด้วย เพื่อไม่ให้ริบบิ้นหลุดไปตามเส้นที่เรา ดึงนะคะ แรงดึงเส้นไปนะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับลงมาด้านนี้ นี่ค่ะ พับลงมาแบบนี้นะ แล้วเราก็สอดลงไป นี่ค่ะ ดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ เราจะพับขึ้นด้านบนนะคะแบบนี้นะ พับขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วก็พับลงมานะ นะคะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ ข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะแล้วเราก็สอดลงมาในรูนี้ นี่ค่ะ ดึงลงมา นี่ค่ะได้แบบนี้นะ พับขึ้นด้านบนนะคะแล้วก็พับลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป นะคะเส้นสุดท้ายนะคะพับขึ้นด้านบนนะพับลงมาค่ะ สอดลงไปในรูนี้ค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็สอดทะลุลงไปด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะเราก็ดึงลงมา นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พับขึ้นไปนะสอดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปนะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จับเปิดริบบิ้นออกมาแบบนี้นะ พับเส้นนี้มานะคะ บิดลงมาแบบนี้ สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงลงมา นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ พับมาด้านนี้ค่ะ บิดลงมา แล้วก็สอดลงไป นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะ เราก็พับนะคะ พับกลับขึ้นไปด้านบนนะ พับกลับขึ้นไปเก็บนะคะ นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ แบบนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกพุดแตรงอนนะคะ สวยๆง่ายๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ